สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สภาพชีวิตล่าสุด อาฉี เสียงหล่อ อยู่ดีกินดีแม้ไม่ได้เล่นตลก เรียกได้ว่าในอดีตเป็นนักแสดงตลกชื่อดังที่ใครหลายคนชื่นชอบและคิดถึงสำหรับ อาฉี เสียงหล่อ ที่มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ในช่วงที่ตลกคาเฟ่กำลังบูมอาฉีก็เป็นหนึ่งในนั้น โดยทางช่อง YouTube ของเหลือเฟือมกจ๊กก็เคยได้พาไปอัปเดตชีวิตของนักแสดงตลก อาฉี เสียงหล่อ หลังจากที่มีแฟนๆ ถามกันเข้ามา เจ้าตัวเลยพาไปถึงร้านส้มตำที่ศาลายา ซึ่งร้านนี้อาฉีเปิดมาได้ 5 ปีแล้ว อาฉีเผยว่าที่ผ่านมาไม่ได้หายไปไหน ก็ยังรับเล่นละครอยู่กับอาฉลอง ภักดีวิจิตรอยู่เหมือนเดิม แต่ด้วยความที่สมัยนี้มีสื่อให้ติดตามเยอะ คนอาจไม่ค่อยเห็น แต่ก็ยังรับงานละครงานหนังเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าช่วงโควิดก็มีสะดุดไปบ้าง โดยเหลือเฟือไม่ได้เจอกันหลายปี ย้อนความหลังสมัยก่อนเล่นตลกคาเฟ่เหมือนกัน ถามถึงวลีดังบัดซบจังเลย อาฉีบอกว่าเป็นวลีฮิตจากหนัง เขาพากย์หนังแล้วเราเอามาเล่น พระเอกตัวโกงพูดกันหมด เรามานำเสนอรูปแบบตลกเลยโดนใจ ไปออกก่อนบ่ายของพี่เป็ดเชิญยิ้มมาจากตอนนั้น พูดถึงความดังเราไม่รู้ตัวหรอกว่าเราดัง หลังไปออกก่อนบ่ายพี่เป็ดก็มีติดต่องานโน่นนี่นั่นให้ ไปต่างจังหวัดก็ไปทั้งคณะ ตอนนั้นตั้งคณะเองแล้ว ออกจากคณะยุ้ยยิ้มสยาม จะฆ่ากันตายตัวฮาด้วยออกมาแค้น ยุ้ยยิ้มสยามตอนนี้ตายไปแล้ว ออกมาตั้งคณะอาฉี เสียงหล่อ ถามว่าปัจจุบันอยู่ดีกินดีอยู่ใช่ไหม อาฉีกล่าวว่าสบายมาก ไม่เดือดร้อนอะไร เปิดร้านอาหาร เราต้องมีอะไรสำรองไว้ เพราะอาชีพเราไม่แน่นอน ถามว่ามีภาระไหม เจ้าตัวตอบว่ามี แต่ผ่อนผันกันได้ มีภาระแค่แสนสองแสนเอง เมื่อก่อนฟุ่มเฟือยไม่มีอะไร เราก็อยากจะได้ อนาคตอยากสร้างหนังเองถ้ามีโอกาส นอกจากนี้อาฉีเล่าว่าเมื่อก่อนตอนสมัยยังเล่นตลกคาเฟ่ก็ยังเจอกับเหลือเฟือมกจ๊กอยู่ ยังเดินสวนกันไปมา และก่อนหน้านี้ก็เคยใช้ชื่อเด๋อดาวอังคาร เพราะมีหน้าตาคล้ายกับเด๋อดอกสะเดา ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsroom.info ขอบคุณครับ